ไอ้เคียกูต้องจะแม่งทำไมต้องเป็นกูอะเรื่องเงินทองทองอะไอ้เคียนี่ก็ทักมาทวงค่า
กูเจอไดมอนเฮดไม่ใส่โพเทคกาลากาซิโน
เอา
ได้เวลาฮีโร่แล้วสินะ
<laughs> มันจะหนีกูรอดหรือยังไงมึงถามมันสิ
เอาเลยไหมครับเฮีย
กูถามว่าจะหนีรอดหรือยังไง ไอ้สัตว์
เดี๋ยวน้องกูเอาให้กูบอกแค่นี้
กูยังไงไอ้ลายมึงโชว์ไปดิเพื่อน
ครับเฮีย
ไหน ไหน ไหนครับพี่ม้าไหน ไอ้นายมาแล้วด้วยไหนครับพี่ม้า พี่ม้าครับ
อ๋อ
ไหนครับ
ตัวจีด้วยตัวนี้ยืนอยู่
ไหนครับพี่
ฝั่งตู้แดง
ไอ้นาย
เฮ้ยมึงจะไปเปลี่ยนชุดไปควายทำเหี้ยอะไรน่ะ
อะไรจะเล้าไดมอนด์เฮด
นี่ไง
นายลง
ไหนวะ
นี่ไงเพื่อนเพื่อนรักมึงอ่ะ
ไหนวะ
นี่เนี่ยคนนี้
โหลมีไอติมขายเปล่าหรอ
ครับ
ไปซื้อไอติมให้กินหน่อยดิไปซื้อไอติมให้กินหน่อยดิซื้อไอติมอ่ะ อยากกินไอติมอ่ะไปซื้อหน่อยดิ
อะไรนะครับ
ไปซื้อไอติมให้กินหน่อยดิ
สวย
หูไม่ได้ยินหรอช่วยแค่ไหมช่วยแค่ไหมหูไม่ได้ยินหรอช่วยแค่ให้ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แค่ไหม
อืม
ไปซื้อมาให้หน่อยดิ
เพื่อนผมถามอะครับว่าให้แคะให้ไหมครับหูอ่ะ
แค่ปะแค่ปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไปซื้อมาสิไอติมอ่ะไปซื้อมาสิ
เพื่อนผมอยากกินไอติมอ่ะหรืออยากกินหรืออยากกินส้นตีน
ด้วย
ร้านอยู่ตรงนู้นนะร้านอยู่
ก็ไปซื้อให้หน่อยสิ
ไปซื้อมาสิ
เบี้ยตังมาเดี๋ยวพี่ผมซื้อให้
ไปซื้อมาเงินมึงอ่ะมีไหม
เหลืออยู่322 บาทครับ
ได้ถ้วยหนึ่ง
เออไปสิไปเอามา
แป๊บนะแป๊บนะ
มึงจะซื้อไอติมให้กูหรือมึงจะเด็กซ่อนตีนกู
สวยเพื่อน
รอได้ไหมครับ
สวยเพื่อน
สักทีสักทีหิว
รอครับรอก่อนครับพี่
ขวาสุด
หิวหิวสักทีสักทีหิวหิว
พี่ก้าวไอเทลพี่หลอดคีระแล้วก็พี่บ๊อบ
ไหนอะเริ่มมาแล้วไหนอะไหนอะ
ถ้าพี่จะรีบพี่จะซื้อก่อนเลยครับ
ไหนไหนอะเร็วเร็วเร็ว
ไหน
รีบรีบ
ไหน
ให้กูต้องลงไม้ลงมือนะ
นายว่าไป
ไหน
มึงรู้ไหม ว่าไปเพื่อน
รู้ไหมว่ามึงคุยอยู่กับใครมึงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
กูอะหัวแก๊งคนใหม่ รู้ยัง
รู้แล้วก็
ไปซื้อไอติมมาเออก็ไปซื้อไอติมมา
มึงเอาตังค์ให้มันไปซื้อดิ
ใช่ครับเดี๋ยวซื้อให้ครับ
เออนายไปให้มันเอาตังค์มาไปให้มันไปซื้อให้
ใช่ครับ
ไอเดีย
ไอดี1236ครับ
แล้วถ้ามึงหนีแล้วก็ มึงก็รู้นะมึงจะโดนอะไร
ไม่พอนะครับเอาอะไร
ก็ไปเอามากูให้แค่นี้ไปเอามา
เท่าไหร่มึงให้ไปเท่าไหร่
2,000 กว่าเพื่อน2,000 กว่า
พอครับไอติม
ไอติมพอ
ไอติมมันอนละพันครับ
มึงได้กำไรแล้วเนี่ยอะ
ไม่กำไรครับพี่เอาเนื้อน้ำส้มเอาเนื้อมันไม่
อะไรเอาไอติมเอาแค่ไอติม
ไปเอามาไปเอามา
พี่รอตรงนี้นะน้องเดี๋ยวพี่รอนานล่ะ
เดี๋ยวพี่จะเด็กเลือดแทนนะเดี๋ยวนี้
สวยเพื่อนว่าไปว่าไปเพื่อน มันบิดไหมมึงว่ามันบิดไหม
มันบิด
คิดว่ามันรู้จุดยืนนะอันเนี้ยถือว่ามันรู้จุดยืน
ถูก
จุดยืน
บ่อยบ่อยโดนกูใช้เด็กเดิน
ครับผม
ไอเดีย 862เอามา2อันให้เบคอันนึง
769ครับ 769
ซื้อมาอันเดียวครับ
เอา
เอามึงจะบิดเงินกูเหรอ
เลขแล้ว
เฮ้ย769
7
769เออมึงก้มดิก้มดิก้มดิ
ก้มดิกูขอตบมึงดิได้ปะ
ก้มก้ม
ไม่ก้มครับไม่
ก้ม
ครับ
มึงก้ม
ก้มสิ
มึงก้มดิ
ก้มสิ
ครับไม่ก้มครับ
ก้มก้มสิอ่ะมึงจะก้มหรือมึงจะนอนกองตีนกูอ่ะ
มึงรู้ไหมมึงไม่ได้ใส่โพเทคอ่ะมึงรู้ไหมกูทำอะไรมึงก็ได้
เพื่อนมึงก็กวนตีนกูไปคนนึงแล้วมึงรู้ไหมกูสามารถใส่มึงได้เนี่ยมึงจะเอาไหม
มึงก้มดิทำมือเป็นรูปตะวายมึงทำมือเป็นรูปตะวายให้เพื่อนกูเห็นดิ
ทำ
คุกเข่าดิมึงคุกเข่าดิ
กูเข่าซิโรราบกู
คุกเข่าหน่อยเว้ย
หรือมึงจะเด็กส้นตีนกูเพราะเพื่อนมึงกวนตีนกูนะมีนะ
สวยเพื่อน
ใช่เหรอครับใครเหรอครับ
ไอหัวฟ้าฟ้ากวนตีนกูแล้วหลอกกูด้วย
ไออดัมไออดัมถ้าจำไม่ผิด
ถูก
ไออดัม
ใช่มึงก้มดิมึงคุกเข่าหน่อยเพื่อนกูจะนี่เนี่ยคุกเข่าให้เพื่อนกูหน่อย
คุกกี้เหรอพี่
อะไรนะ
ผมไม่ยินไม่ชัดอ่ะ
คุกเข่าครับคุกเข่าคุกเข่า
เร็วหลอก
เร็วดิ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 
ไปครับกินข้าวก่อนครับ
กูให้เวลามึง3 วิ ก่อนที่มีดกูจะจ้วงท้องมึงเนี่ยหนึ่ง
อย่าไปแทงมันนะเพื่อน เอ้ยก้มดิก้มดิเฮ้ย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 ก้มเฮ้ยที่นี่แม่งเชื่อฟังหรือมันถือมันเชื่อฟังถือมันก้มถือมันก้มเพื่อน
ใช่ครับ
ดีมากโง่เอ้ยโดยเขาใช้แม่ง
ครับพี่คนเก่งพี่ฉลาด
โง่
อ้าวอ้าว
ผมเป็นคนโง่พี่เป็นคนฉลาดไงเอาถูกไหมล่ะ
โอเคแล้วไป มันก้มมือให้มึงเลยนะเนี่ยมึงรู้ไหมนะ
พี่ครับผมออกแก๊งยังไงพี่ชาย
บอกมึงโง่หรือเปล่าวะไม้
มันน่ารักมันน่ารักเด็กมันน่ารักเนี่ย
สล็อตพิเศษ
เออใช่พี่ใช่ มันออกเลยแม่ทำไมผมยังมีบัตรแก๊งอะไรอยู่เลย
ไม่รู้ว่ะน่าจะยังนะเดี๋ยวค่อยก็ได้ เอาเปลี่ยนชุดนะเอาชุดไหนเลือกเลยเร็วๆ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ไอ้มังคุดไอ้มังคุดไอ้มังคุด
ตกลงจะเอากับพี่กี่ใบดีวันนี้น้อง JDK เรายังไม่ได้
เอาไหมเนี่ยใบลิ้นเอา
มันล้อหลอก OC กู
ใช่เหรอเอาอะไรเนี่ยเพื่อน
ล้อหลอกเหรอล้อหลอกเหรอ
ไอ OC
คือเวลาเองถ่ายลง story โชว์พี่ยังไม่แซวเลยนะ
อะ มึงพูดอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนาย
ไปกดเงินก่อนเพื่อนกดเงินก่อน
ไอ้เหี้ยมึงจะพากูโดนใบนะเนี่ย
กดเงินก่อน
แหละไอ้แบ็ค